สวัสดีครับ วันนี้จะมา นำเสนอหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นอีโหนกเล็กนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่จะได้ก็จะมี ยางแถมสองเส้นนะครับ แล้วก็เป็นชุดเล็ง สองชุดนะครับ แล้วก็เป็นลูกเหล็กนะครับ ชุดเล็งก็จะมีแบบเป็น ธรรมดาแล้วก็เป็นระดับน้ำนะครับ เราจะมาประกอบให้ดูนะครับว่ามันประกอบใช้งานยังไง สำหรับการประกอบนะครับ อีโหนกจะเป็น ชุดเล็งแบบหนีบเป็น ใส่สายแบบหนีบนะครับ นี่ครับ สายที่แถมไปเราจะแถมสาย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ดูนะครับว่าเป็น ฝั่งนี้จะเป็นมันๆจะจับจะจับลูกไม่อยู่นะครับ เราจะใช้สิ่ง ด้านที่เป็นหนังกลับนะครับ ไว้หนีบลูก เวลายิงนะครับเป็นลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กแปดมิล นี่ครับเวลาใส่ จะให้ ฝั่งที่เป็นหนังกลับอยู่ด้านในนะครับ ตัวที่เป็น น็อตแบบนี้นะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับเวลาเรายิงก็ประมาณนี้ครับ มาใส่กันเลยนะครับ นี่ครับ บีบออกมาเขาจะเป็น สปริงนะครับ แล้วใส่ยางเข้าไปให้สุด แล้วก็ปล่อย นะครับ แล้วก็มาสังเกตด้านหน้านะครับให้มันตรงๆสวยๆ โอเค แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ จับเข้ามาหา เหมือนกันนะครับ กด ปล่อยหนีบนะครับ แล้วก็เล็งด้านหน้านะครับ ว่าตรงไหม นี่ครับ แล้วคราวนี้ เราจะ หนีบให้แน่นนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนสกรูตัวนี้ก็จะมี ที่สำหรับให้ ให้เราใช้ไขควงนะครับหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เหรียญนี้ก็ได้ครับ นะครับหมุนให้พอตึงๆมือนะครับ จะได้ไม่หลุดใส่เรา นี่ครับ เราก็จะได้น็อตอยู่ด้านหน้านะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ ศูนย์เล็งนะครับ ใครที่ชอบยิงท่าเก้าสิบนะครับศูนย์เล็งก็ระดับน้ำก็จะอยู่ด้านขวาสำหรับใครที่จับง่ามขวามือนะครับ ก็จะมี สกรูตัวเมียนะครับ หกเหลี่ยม ให้สำหรับหมุนให้แล้วก็อันนี้จะมีแถมนะครับเป็นหกเหลี่ยม น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบอร์สองเปล่าไม่รู้ ครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ นี่ครับ หมุนให้แน่นนะครับ สำหรับบางท่านที่ถามว่าไอ้จุด แดงๆหรือเขียวๆนี่มัน ทำยังไง ก็สำหรับวัดระยะนะครับว่า จุดเลื่อนนะครับ เลื่อนว่า กี่เมตรกี่เมตรเพื่อเป็น mark นะครับ อันนี้ก็ต้องไปฝึกฝนกันนะครับว่าจุดไหนใครยืดแรงแค่ไหนแล้วมันจะ mark ตรงจุดไหน ฝั่งซ้ายอยากใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ มีแถมนะครับชุดเล็งแถมสองแล้วก็ เป็นหกเหลี่ยม แถมให้ไป หมุนเข้านะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จครับผม นี่ครับเวลาใครชอบยิงท่าเก้าสิบ มันจะมีระดับน้ำ ให้เราดูว่า เก้าสิบตรงไหม แล้วก็แนบประมาณแก้มประมาณหูนะครับ แล้วก็ ศูนย์เราก็จะเล็งไปที่ แล้วเราค่อยปรับขึ้นปรับลงนะครับถ้าเกิดว่าสูงไปต่ำไป อันนี้อยู่ที่ฝึกฝนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับอีโหนกนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ไม่ประมาณ <laughs> สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ส่งฟรีครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ งานสแตนเลส งานดีกับงานเนียนงานสวยครับ ไม่แพงครับราคาจับต้องได้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็จะแปะลิงก์เพจแล้วก็เป็นอ่า Shopee นะครับ ไว้ข้างล่างคลิปให้นะครับสำหรับท่านที่รับชมผ่านทาง Youtube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี รุ่นอื่นๆ เดี๋ยวเอามานำเสนอว่าการใส่ยังไงการยิงยังไงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ